บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เกษตรกรที่ผลิตปลูกข้าวนาปรังเนี่ยนะครับก็ได้รับผลกระทบอย่างมาก แต่ว่าเงินที่เราจะให้ครั้งนี้ไม่ใช่เป็นเงินที่สนับสนุนการ ปลูกมาครั้งนี้นะครับแต่จะเป็นเงินสำหรับในการปลูกรอบหน้านะครับ
สิ้นสุดการรอคอยถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะและที่สำคัญล่าสุดทางกระทรวงพาณิชย์ออกมาแจ้งข่าวดีว่าตอนนี้นบข.เห็นชอบจ่ายเงินชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทและเตรียมที่จะเสนอครม.ในลำดับต่อไปค่ะแล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาใช้วงเงินเท่าไหร่และจะจ่ายเมื่อไหร่แจกแบบไหนโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องประชาชนผ่านทางธนาคารธกส.นั่นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทมาแล้วค่ะติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศประกาศข่าวดีอย่างเป็นทางการนบข.เห็นชอบจ่ายเงินชดเชยให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาโดยตรงเลยนะคะไร่ละ หนึ่งพัน บาทคนละไม่เกินสิบไร่ค่ะหรือว่าครัวเรือนไม่เกินสิบไร่วงเงินอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด พันล้านบาทนะคะก็ได้รับการยืนยันจากคุณพิชัยนริธพันธ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยล่าสุดนะคะ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่มีการเข้าประชุมหารือในส่วนของคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาตินบข.ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่ประชุมนบข.มีการอนุมัติเห็นชอบมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้านการผลิตนะคะในส่วนของข้าวนาปรังในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทรายละไม่เกินสิบไร่คาดว่าจะใช้วงเงินงบประมาณกว่า สองจุดแปด พันล้านบาทซึ่งจะเร่งนำเสนอที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณาในลำดับต่อไปคาดว่าประมาณเดือนมีนาคมนี้ค่ะจะได้รับข้อสรุปในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานอกซึ่งเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะจะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยมีเงื่อนไขให้เกษตรกรวางแผนปรับเปลี่ยนเฉพาะในส่วนของพื้นที่ปลูกข้าวนาปังบางส่วนไปปลูกในพื้นที่อื่นในมูลค่าเพิ่มที่สูงขึ้นแล้วก็ปรับเปลี่ยนพันธุ์ข้าวที่เพาะปลูกให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดเป็นต้นโดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยร่วมกันกำหนดเงื่อนไขที่เหมาะสมเกษตรกรสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็สอดคล้องกับกลไกตลาดด้วยก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังนะคะภายในเดือนมีนาคมนี้ก็จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ไร่ละ หนึ่งพัน บาทพี่น้องเกษตรกรชาวนากลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังมาแล้ว
กลับไปดูนะครับในช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเรามีการ ช่วยเหลือเกษตรกรที่เป็นชาวนาเนี่ยนะครับถึง สี่แสนสองหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับเฉลี่ยปีละมากกว่า หนึ่งแสน ล้านบาทนะครับในปี หกหก ก็มีการช่วยเหลือที่ลดลงนะครับอยู่ประมาณ หกหมื่น กว่าล้านนะครับส่วนปีนี้นะครับ มีหลายๆปัจจัยนะครับที่ทำให้ภาวะข้าวที่เราผลิตขึ้นมาออกมาในช่วงนี้เนี่ยนะครับเกิดปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานะสถานการณ์ของอินเดียก็ดีนะครับเรื่องของผลผลิตของโลกเพิ่มขึ้นก็ดีนะครับต่างๆเนี่ยกดดันให้ ทาง เกษตรกรที่ผลิตปลูกข้าวนาปรังเนี่ยนะครับก็ได้รับผลกระทบอย่างมาก แต่ว่าเงินที่เราจะให้ครั้งนี้ไม่ใช่เป็นเงินที่สนับสนุนการ ปลูกมาครั้งนี้นะครับแต่จะเป็นเงินสำหรับในการปลูกรอบหน้านะครับเพื่อที่จะเอาไปควบคุมดูแลเรื่อง การจำกัดในเรื่องของการเปลี่ยนพืชดีไหมนะครับหรือว่าการปรับปรุงคุณภาพนะครับหรือว่าการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับให้เหมาะสม
นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ